จะไปไหม จะไปไหม อีเหลยนี้ จะไป จะไป อีเลย ไม่ไป ไม่ไป เลยเต้า ไกลไหม ไกลไหม ญาเน ไกล ไกล ญา ไม่ไกล ไม่ไกล ญาเต้า พอไหม พอไหม ลุ่มเน พอ พอ ลุ่ม ไม่พอ ไม่พอ ลุ่มเต้า ต้องการไหม ต้องการไหม เอาลูเน ต้องการ ต้องการ เอาลู ไม่ต้องการ ไม่ต้องการ เอาลูเต้า อยากได้ไหม อยากได้ไหม แม่นละนี้ อยากได้ อยากได้ แม่นละ ไม่อยากได้ ไม่อยากได้ แม่นละเต้า สำคัญไหม สำคัญไหม อะไรกีเน สำคัญ สำคัญ อะไรกี ไม่สำคัญ ไม่สำคัญ อะไรกีเต้า ทำเป็นไหม ทำเป็นไหม มาดาเน ทำเป็น ทำเป็น มาดา ทำไม่เป็น ทำไม่เป็น มาดาเต้า จะทำไหม จะทำไหม อีมาเน จะทำ จะทำ อีมา ไม่ทำ ไม่ทำ มาเต้า สวยไหม สวยไหม ตรีนี้ สวย สวย ตรี ไม่สวย ไม่สวย ตรีเต้า จะปล่อยไหม จะปล่อยไหม อีอันลอดนี้ อีอันจวะนี้ จะปล่อย จะปล่อย อีอันลอด อีอันจวะ ไม่ปล่อย ไม่ปล่อย อันลอดเต้า อันจวะเต้า จะมาไหม จะมาไหม อีหล่อนนี้ จะมา จะมา อีหล่อน ไม่มา ไม่มา หล่อนเต้า ถึงไหม ถึงไหม เตอเน ถึงแล้ว ถึงแล้ว เตอแล่น ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง เตอเต้าดืน สว่างไหม สว่างไหม หลี่ล่างนี้ สว่าง สว่าง หลี่ล่าง ไม่สว่าง ไม่สว่าง หลี่ล่างเต้า อยากรู้ไหม อยากรู้ไหม แมนเสนี้ อยากรู้ อยากรู้ แมนเส ไม่อยากรู้ ไม่อยากรู้ แมนเสเต้า แพ้ไหม แพ้ไหม สมเน แพ้ แพ้ สม ไม่แพ้ ไม่แพ้ สมเต้า ขอบคุณครับ กิจูตังอาสืออนามาแต่งเตอพี่ทออาแต่งเตอไล่ตอมแช่พี่ปาอายังเนาะเมนิสันสีดังลุยเพยังพวกหลังพุงสวัสดีครับมังกรได้ซื้ออ